ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่กับผม Hasawa วันนี้ก็เป็นวันที่การ์ดใบใหม่อย่าง NicoMinoru เข้ามานะฮะ ซึ่งใน Spotlight Cast สัปดาห์นี้เนี่ยก็จะมี NicoMinoru มีคิตตี้พายแล้วก็ Phoenix Force นะครับ ใครที่ต้องการการ์ดใบไหนเนี่ยก็เปิดหากันได้เลย และในสัปดาห์นี้เนี่ยผมก็จะมาเปิดกล่องสปอตไลท์กัน โดยเป้าหมายในวันนี้เนี่ยที่ผมต้องได้เนี่ยก็คือ NicoMinoru แล้วก็เป็น variant ของ NicoMinoru แล้วก็ variant ของคิตตี้พายนั่นเอง เอาละเรามี3เป้าหมายนะตอนนี้ เรามาเริ่มกันที่กล่องแรกกันเลยครับ ขอร้องได้เลยได้ไหม ได้สไปเดอร์แฮมมา แต่มีแล้วไง ได้ 1,000 โทเค็นไปครับ กล่องแรกมาก็เศร้าแล้วนะ มาครับกล่องที่2 เรียบร้อยครับ ได้ NicoMinoru มาแล้ว ก็ความสามารถของ NicoMinoru นะฮะ ก็คือเปิดตัวหลังจากที่คุณลงการ์ดถัดไปเนี่ยคาถานั้นจะทำงาน ซึ่งคาถาของมิโนรุเนี่ยจะสุ่มทุก turn นะ ก็จะมีอันนี้ฮะ หลังจากที่คุณเล่นการ์ดถัดไป ก็จะกลายเป็น demon หรืออันนี้หลังจากที่คุณลงการ์ดถัดไป ก็จะทำลายแล้วก็จั่ว2ใบ ส่วนความสามารถนี้ก็คือหลังจากที่ลงการ์ดใบถัดไปเนี่ยจะย้ายไปทางขวา ส่วนใบนี้ก็จะบวก2พลังต่อสู้ให้การ์ดนั้น ส่วนอันนี้ก็จะเป็นเปลี่ยนพื้นที่นะ อันนี้ก็จะเป็นเพิ่มการ์ดก๊อปปี้นะครับ อันนี้จะเป็นคูณ2พลังเลย ซึ่งเป็นความสามารถที่น่าสนใจมากเลยทีเดียว ซึ่งเก่งทุกความสามารถเลยนั่นเอง เอาล่ะเป้าหมายเรายังมี variant คิตตี้ไพแล้วก็ variant คิตตี้ เอ้ย variant มิโนรุนะ มา กัน เรียบร้อยครับ ได้คิตตี้ไพมาแล้ว ต่อไป เป็น Phoenix Force นะครับ เราเหลือกี่กล่องเนี่ย ไม่แน่ใจ แต่นี่ฮะ variant มิโนรุสวยมาก ขอ variant มาเลย เรียบร้อยครับ นะว่าเราวันนี้เรามือดีอยู่นะ ต่อไปก็จะเป็นการแนะนำ deck ของมิโนรุนะครับ ก็ไปดู deck กันได้เลยครับ นี่ก็จะเป็นหน้าตาของ deck ที่ผมจะนำมาเล่นให้ดูในวันนี้นะครับ ก็เป็น deck Destroy Deadpool นั่นเอง ก็ขอแนะนำที่ NicoMinoru ก่อนเลยนะครับ ว่ามีคาถาใบไหนที่สามารถช่วยให้เล่นกับ deck นี้ได้ดีบ้าง คาถาแรกเปลี่ยนให้เป็น demon ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ ต่อมาเป็นการทำลายและจั่ว2ใบ อันนี้ดีมากๆเลย ต่อมาก็จะเป็น move ไปทางขวาก็ไม่ค่อยดีครับ อันนี้บวกพลัง2ก็ค่อนข้างดีครับ อันนี้ก็เป็นเปลี่ยนพื้นที่นะ ก็ไม่ค่อยได้ใช้ครับ ต่อมาเป็นเพิ่ม Copy ก็ดีครับ แล้วก็คูณ2ก็จะดีเช่นกันครับ พวกเหล่าเพิ่มพลังเนี่ยก็จะเพิ่มให้ Deadpool ได้ดีมากๆนะ ส่วนการทำลายก็ทำลายใบไหนก็ได้เลยครับ ก็แนะนำมิโนรุเสร็จแล้วก็แนะนำการ์ดแต่ละใบก่อนเลยนะ Deadpool core หลักของ deck ครับเป็นพลังต่อสู้หลักนะทำลายแล้วก็ปั๊มพลังให้ชนะ ก่อนก็จะเพิ่มพลังให้ Deadpool ซะส่วนใหญ่ครับ ต่อมาโนวาก็เพิ่มพลังให้ Deadpool นั่นเองครับหรือใบอื่นก็ได้นะบนบอร์ดเลย ต่อมาเป็น X-23 ใช้มาทำลายแล้วก็ ramp mana ขึ้นนะก็จะทำให้เล่นได้ง่ายขึ้น คาเนตทำลาย Deadpool แล้วก็ใบอื่นนะฮะ คิวมองเกอร์เช่นเดียวกันทำลาย drop 1 Deadpool ใบอื่น เวนอมเหมือนกันเลยฮะทำลาย Deadpool นะฮะส่วนใหญ่หลังๆเวนอมก็ตัวใหญ่มากถ้า Deadpool เราได้โตนะ เดดล็อกก็ใช้ทำลาย Deadpool X-23 เหมือนกันเลยฮะหน้าที่มัน ฮักบัสเตอร์สวมให้ Deadpool จะดีที่สุดครับเพราะว่าจะ boost พลังได้ไวนะ ทักซ์มาสเตอร์ก็ใช้มาก๊อปพลังของ Deadpool นั่นเองครับใน turn สุดท้ายนะ1 mana กับ5 mana เนี่ยลงได้แรงๆเลย มาก็เป็น Death นะเราทำลายหนักอยู่แล้วการใส่ Death มาก็เป็นพลังต่อสู้ที่ดีครับ ก็ก่อนที่ทุกคนจะไปดู gameplay กันก็รบกวนทุกคนนะฮะช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับเมื่อลงไปกดกันแล้วก็ไปดู gameplay กันได้เลย เข้าสู่เกมที่1ครับผม ใบแรกเป็นนิโกะมานะ เป็นบวกพลังต่อสู้2เราจะเล่นยังไงดีเพราะมีฮักบัสเตอร์อยู่อะ ผมเล่น Deadpool ไปก่อนแล้วกัน ทีนี้เป็น เพิ่มก๊อปปี้ครับ ผมลงหินไว้ก่อนนะ turn หน้าผมฮักบัสเตอร์สวมแล้วค่อยเล่นคาเนตแล้วกันครับ อีกฝ่ายเป็น deck เอลซ่านะ แซนดรา มาฮักบัสเตอร์สวมเข้าไป เป็นร็อบครับแล้วก็เจฟ เกมนี้เราเล่นยังไงดี เล่นหินแล้วก็คาเนตเลยนะ เอาอันนี้นิโกะเนี่ยเพิ่มก๊อปปี้ ผมว่าค่อนข้างดีนะ เอานิโกะไว้ที่ตรงนี้ก็ได้แล้วเราเล่น Deadpool ข้างหน้า ก็จะได้ก๊อปปี้ของ Deadpool นั่นเอง
สไปเดอร์แมนเพื่อนบ้านที่แสนดีของคุณมาแล้ว
เอา เขาเจอสไปเดอร์แมนลากไปกินโอเคครับเขาลากหินไป เกือบไปแล้ว เรายังมีดวงอยู่ นี่ฮะ นี่ครับ เอฟเฟกต์ก็เป็นแบบนี้นะ เราจะได้ Copy ของ Deadpool ขึ้นมือเรามา แล้วได้ยังไงดีเอ่ย เล่นแบบนี้ไหม ทำลายตรงกลาง ฟอร์ดทางซ้ายครับ แบบนี้จะดูดีสุดนะ เอาแล้วคอสโมดักเดดล็อกเราครับ นี่ครับ ได้ Deadpool มาอีกใบหนึ่งบนมือ 12 power ตึงๆเลย โอ้โห top deck เราเป็น Death ด้วยแฮะ เราเล่นได้แค่ Deadpool นะเนี่ย ถ้า top deck เราไม่ใช่ Death เราจะเป็นเท่าไหร่ ถ้าเราไม่โดนโมเบียส Death เราจะลงได้อยู่ดีหรือเปล่า เราใช้คาเนตทำลายแค่ Deadpool ใบเดียวเอง ก็ <laughs> ไม่น่าลง Death ได้อยู่ดีเลย เพราะฉะนั้นเนี่ย ทางซ้ายเราไม่น่าชนะหรือเปล่า ทางขวาถ้าเขาเริ่มมาเสริมจะบวก3เป็น11ชนะอยู่ดีนะ อ่ะ ในเมื่อเราขายมิโนรุคลิปนี้เราได้ใช้มิโนรุแล้วได้ผู้2ใบ เราไปดูจุดจบกันดีกว่า เป็นคลอครับ Deadpool เราไหวไหม ชนะมาได้ครับ GG ครับกับเกมที่1ฮะ
ชัยชนะ
เข้าสู่เกมที่2ครับผม สะพานผุพัง ก็ดีฮะ ถ้า Deadpool เรามานะฮะ เดี๋ยวคิดเช่น แล้วได้เป็นโนวาครับผม ไม่ได้ใช้ ไม่ได้ Deadpool อยู่ดี เขาเป็น X-23 เราเป็นโนวา เด็กเดียวกันนะ คามาทาชครับ ผมเล่นเดดล็อกเทมโปไปก่อนแล้วกันครับ เขาเป็นกรูด เขาเป็นเด็กอะไรเนี่ย มีกรูดด้วย NicoMinoru มาแล้วนะ นี้เป็นเปลี่ยนพื้นที่ เราอยากจะเปลี่ยนพื้นที่ไหม ก็ไม่นะ งั้นเราลองผ่านก่อนแล้วกันครับ คิงพิน เป็น X-23 ครับ อันนี้ได้เป็นอะไรเลย เครื่องหมายบวก อันนี้จะคลิกดู คลิกไม่ได้ ปึ๊บ บวกพลัง2 เป็นฟอร์ดนะ ใช่งั้นเล่นแบบนี้ ก็บวกพลังให้ X-23 เราก็ ใช้คิวมองเกอร์ปาด เอา โดน จังเกอร์นอตนะครับผลักออกมานะ ไม่เป็นไรครับ ยังไม่แย่เท่าไหร่ โอเคครับ X-23 อยู่ที่สะพานแหละ เชิญสุดท้ายฮะ เรามีคาเนจ มีทัสมันเตอร์ เราเล่นได้แค่ Death หรือเปล่า Death กับฮักบัสเตอร์นะ ถ้าจะเล่น เอาเป็น Death แล้วก็ฮักบัสเตอร์แล้วกัน เกมนี้ Deadpool ไม่มาเนาะ ถ้าผมโดนแมกนิโต้ก็ GG เราจะพยายามแมกนิโต้หรือเปล่า ถ้าพยายามแมกนิโต้เล่นเพย์นี้ดีกว่า ใช่ ไป เอ้า GG ครับ
ชัยชนะ
เข้าสู่เกมที่3ครับ พื้นที่แรกเป็น Machine World นะ ไม่ค่อยดีฮะ เป็นการเพิ่มการ์ดให้อีกฝ่าย แต่ Daily Bugle ก็ให้การ์ดเราอยู่ดีครับ
ข่าวด่วน
เป็น Spider-Man นะฮะ เรานิโกะเป็นคูณ2ให้ตัวเอง ไม่ค่อยดีฮะตอนนี้ ฝ่ายเป็นแองเจล่า ก็คงเป็นเด็ก ของเอลซ่าหรือเปล่า ในเมื่อเป็นแบบนี้แล้ว เราสไปเดอร์แมนแองเจล่าหนีไปดีกว่า
สไปเดอร์แมนเพื่อนบ้านที่แสนดีของคุณมาแล้ว
หนีมาที่ Machine World ฮะ เขาเป็นเอลซ่ากับเนบิวล่า อันนี้เป็นความสามารถเพิ่ม Copy เนาะ Deadpool ไม่น่ามาครับเกมนี้ ดูจากสภาพแล้ว เขาเป็น เวนอมไหม Copy เวนอมไปเลย เราจะ Copy Carnage Copy เวนอมดีกว่าเนาะ ห้าม เขาก็จะได้เวนอม8 power ขึ้นมือฮะ อันนี้บั๊กหรือเปล่า หายบั๊กแล้วฮะ เป็น Death ครับ ถ้า turn หน้าเราจะอยากจะเล่น Death เราต้องเล่นการ์ดทำลายการ์ดกี่ใบ ทำลายอีกใบหนึ่งก็เล่นไม่ได้เนาะ Death เราจะเหลือแค่5ครับ เล่นยังไงดี ก็คงเป็นคาเนกับเวนอมนี่แหละ หรือจะเป็นเวนอมกลางก็ได้ฮะราคาเน็ตทิ้งขวาไว้ เพราะ turn หน้าก็เล่น Death กับ drop หนึ่งที่น่าจะจั่วได้หรือเปล่าไม่รู้ เป็นวิชั่นฮะ โอ้โห แรงยังอะ drop หนึ่งเราเป็น Deadpool ครับ โอ้ my god วิชั่นเขา11ย้ายมาขวาเป็น11เราลง Death ไปนำเล่น Deadpool ทางซ้าย คิดว่าไม่น่าสู้ได้นะ แต่เราไปดูกันก็ได้ฮะ เราย้ายเป็นเจฟมาฮะ เราเล่น Death กับ Deadpool เขาเล่นเป็นอะไรเลย ด็อกเตอร์ดูมฮะ บวก5 over ครับ แพ้ไปนะเกมนี้ GG ครับ เข้าสู่เกมสุดท้ายครับ เปิดมาด้วยอาคารแบตเตอร์ และ Deadpool เรามาแล้วฮะ โอ้ my god Deadpool มาไวไปลากมาเสิร์ชครับ แต่ลง X-23 ไปก่อนเนาะ คลิน เนี่ยแหละ เนี่ยผมเล่นเป็น Forge แล้วก็ Deadpool แล้วกันทางซ้าย เธอหน้าเล่น Deadlock เนาะ ยังไงเราก็เปิดก่อนแน่นอนครับ
โอ้โห
เวียดเวิลด์
ดินแดนแห่งนี้เปลี่ยนแปลงและแปรผันอยู่เสมอ
แย่แล้ว เขาเป็นเด็กดิสการ์ด ซึ่งเดสเราอยู่กับเขาแน่ ถ้าเวียดเวิลด์ยังอยู่ต่อ อันนี้นิโกเป็นเปลี่ยนพื้นที่ฮะ เราก็เล่นได้ แต่เราวางแผนเดิมไว้ ที่เดสล็อก ผมก็จะเล่นแผนเดิมนะฮะ X-23 ออกขวาถ้าอย่างนั้นนะถ้าออกที่คลีนจะดีกว่านี้ Lady Sif ทิ้ง Infinite ครับ คลีนจะปิดแล้ว ผมเล่นเป็นเพิ่ม Copy แล้วก็เล่น Deadpool ไว้เนาะ เราอยากเล่น Force Master หรือเปล่า นี่คือคำถาม ไม่เล่น turn หน้าก็ได้ฮะ เราได้ Deadpool มาอีกใบครับคิวมองเกอร์ปาด Deadpool เรา ไปแล้ว ไม่เป็นไรครับ ที่คลีนคงต้องปล่อยไป เฮลคาว เราเล่น Deadpool 2ใบ ไปเลย แล้วก็ เล่นซอสมาสเตอร์ทางขวาแล้วกัน เล่นทางซ้าย2ใบเพราะว่าเป็นแบ็กเตอร์นะ ยังไง power 3 ก็สำคัญครับ เขาเป็น Death ฮะ กับ Death ฮะ โอ้โห โคตรแรง เราจะแรงสู้ไม่ไหวอะสิ เขาเล่นแค่แบ็กเตอร์ให้ชนะก็ชนะแล้วอะ แต่เราขายไม่รู้ไง คลิปนี้ Deadpool 2ใบตึงๆ ถ้าไม่โดนเบสบอลน่าจะ คอมโบบูบากันนี้ อันนี้เราไปดูกันว่าจะจบยังไงนะเกมนี้ คิดว่าคงแพ้อยู่แล้วล่ะ ปกติก็คงยอมแพ้แหละ เป็นอะไรเอ่ย เป็นเฮล่าฮะ กระโดดกลางเราเป็นเฮลคาว แรงไม่พอนะฮะ GG ครับผม